สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสอเจริญพัฒนาค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเป็นเดือนค่ะ ไม่ได้ถ่ายมานี่ก็น่าจะเป็นเดือนได้แล้วค่ะ มัวแต่ยุ่งๆกับลูกเลยค่ะ ไม่มีเวลาได้ถ่าย
นี่ยกออกไหมพี่สองอันนี้ยกออกนะครับ
อันนี้ก็ รถเกี่ยวค่ะ ไทยเจริญของลุงไหมค่ะ ตอนแรกแกก็ว่าทำไม่เยอะค่ะ ไปไปมามาคือมันมันผุไปเกือบทั้งคันค่ะ ก็เลย อันนี้ก็คือได้รื้อทำใหม่ทั้งคันเลยค่ะ จากที่ตอนแรกแกว่าจะเช็คนิดเดียวพอ เรารื้อถอนนู่นนี่นั่นดูไปมาไปมาคือมันบางที่มันก็ มัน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 เหล็กมันแอนมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ มันทั้งมันผุด้วย แกก็เลยว่าให้ทำใหม่ยกคันเลยค่ะ เมื่อกี้ก็มัวแต่หยุดสงกรานต์ด้วยค่ะ ก็เลย ไม่ได้มาอัปเดตคลิปให้ดูค่ะ วันนี้ก็คือรื้อหมดทั้งคันแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะย้ายไปไว้ที่หน้าบ้านก่อนค่ะ เพราะว่ามันตอนนี้ คือทุกอย่างนี่คือเต็มตรงนี้ไปหมดแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ ส่วนรถอัดนี่ก็คือ รอหม้อน้ำค่ะ พอดีหาซื้อหม้อน้ำ หาซื้อหม้อน้ำไม่ได้หนูก็เลยสั่งค่ะ เมื่อกี้เขาก็โทรมาแล้วค่ะ บอกว่าได้แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูว่า สายันจะพาไปเอาตอนเย็นหรือว่าไปเอาพรุ่งนี้ค่ะ
เราเราหมุนนะ
ระวังนะโดม อันนี้ก็จะเอา ออกยากหน่อยค่ะ พ้นไหมพ้นไหม <laughs> ได้ไหมนะ อันนี้ก็จะยก อันนี้ก็เดี๋ยวจะยกลูกตู้วางตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะเอา ตัวนี้ไปไว้หน้าบ้านค่ะ จะเอาแค่ลูกตู้ไว้ที่นี่ค่ะ แล้วที่เหลือนี่ก็เอาไปเก็บไว้ข้างหน้าบ้าน พาทำงาน พาทำงานค่ะ อันนี้ก็จะเอาออกยากนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่า รถมันก็อยู่มาข้างในข้างในค่ะ มันก็ เวลาเฮียบมันยกมันอะไรมันก็ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันติดหลังคานะคะ จ้าจ้าลูก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พอยืนรอแม่ตรงนี้ก่อนได้ไหม อ่ะยืนรอบนเก้าอี้
ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ โอ้โหดูวันนี้ครับ รื้อหมดแล้ว ข่าวดีนะครับไอ้ช่างโดมเนี่ยก็ไม่ติดทหารนะครับรอดเข่ง <laughs> ต่อไปก็จะยกชุด นี้นะครับออกชุดตู้ เดี๋ยวต้องตัดตรงนู้นก่อน อีกสอง อันก็ข้างหลังก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็จะเอาไปไว้ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวนี้พี่แกก็จะเอารถถอยก่อนค่ะ เพราะว่า <laughs> มันเอามันมันเอาออกยากค่ะ เพราะมันมีสายไฟตรงตรงนี้ด้วยค่ะหนึ่งเส้นมันก็เลย เอาออกยากหน่อยค่ะ โอ้ลูกก็ <laughs> ลูกก็ได้ มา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 
ดักดักอะไรนะประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวแท็ก
ได้ไหม ลองได้ดู
ไปไปไปสุดเลย
อ่ะ ฝั่งนี้ เอาเยอะเลย พอแล้ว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 ยันพอแล้ว
จะหมุนตูดไหมหมุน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 นะ
เอาหมุนอ่ะหมุนเลยหมุนได้อยู่ดิ โยกเยกโยกเยกบังคับยาก ได้ไหมเนาะ ได้ไหม
ได้ได้
มันติดในปลายนะไหมน่ะ
มันยังไม่ทำนิ่งเลยแล้ว
มันไม่นิ่งมันบังคับยากอ่ะนี่พ้นแล้ว <laughs>
โอ้ดูครับดูทางนี้
คนบังคับต้องกั้นหายใจครับกั้นหายใจตาม โอ้ ฝุ่น
โล่งเลย รถปูน
<laughs>
ไปเอาไปร้านของเก่าเลยพี่
ก็ได้คิดว่าจะเอาออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันติดติดราคาตัวนี้แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ค่ะมันมันอยู่ใกล้กันค่ะ
เดี๋ยวดูดิเราจะทำอะไรเนี่ย ไอ้ จะทำอะไรจะทำรถตีดินหรือทำรถอะไรเนี่ย
<laughs>
จะทำรถฟางหรือทำรถเกี่ยวเนี่ย
โล่งเลย อันนี้ตอนนี้ก็โล่งหมดเลยนี่
โล่งโจ้งเลยอันนี้ เดี๋ยวต้องติดตามนะคันนี้จะทำอะไรเดี๋ยวเหลือแค่เนี้ย ตัดไปตัดมาขายของเก่าหมด
<laughs> ใจว่าทำนิดเดียวอะ
นั่นเลย
นิดนิดนิดไปนิดมาทำไมหมายถึงของอะเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวอะไร
<laughs>
โล่งโจ้งเลยโอ้
โอ้แต่รถพี่แกไปได้ไหม อันนี้ก็ไป
แล้วไปขายไปขายของเก่า
อันนี้ก็ไปร้านของเก่าเลยใช่ไหม โอ้ ไปอยู่เลยดิไปเอาดิ
แอนเอาไปไว้ตรงไหนอ่ะของพี่เขาอ่ะ
โอ้ยยังไม่ทันเลยยัน อันนี้ก็จะมาวางไว้ข้างบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวก็จะโทรให้ลุงไหมแกมาตัดค่ะ เดี๋ยวให้แกมาตัดเอาเองค่ะ จับจับมือจับมือกลัวกลัว หลุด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  ยันเชือกหลุดยัน ไม่เอาไม่เอาโดบอุ้มมันใจพี่หน่อย
ไปไหนเพื่อนเด้อ อาบน้ำใหม่ก็ได้เอา
<laughs> นู่นระบบ
ไม่ได้ไม่ได้ก่อนนะ ไม่ได้ก็ อะไรกันไหน เอาลงมาอย่างไรตัวเองเนี่ย
อ้าวอีเปิ้ลเพิ่งจะมา
แล้วคุณพาไปดูบอลอ่ะ
โอ้นาย
ใกล้ก็ลองเลย โอ้นี่มันมีกระดูกกลางตัวหลังไม่มีกระดูกกลาง เนาะ
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มีกระดูกกลางตัวหลังมันไม่มีเนาะ
อ่า
มันมันแต่ข้างหน้า
มีแค่ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหลัง
ข้างหลังไม่มี โยโย่
เดินเดินเดิน ข้างเดียว ในคู่ในคู่
นู่น อยู่นู่น <laughs> ข้างหน้า ฝากติดตามผลงานของคันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะคันนี้
อยู่อยู่ไหมอยู่อยู่
ค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออัปเดตเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ